อ่าเจริญพร
อ่าครับผม
โอ้มาแล้ว
กราบนมัสการปู
อ่าเดี๋ยวนี้หึ
เห็น
อ่าละ
สัญญาณชัดเจนไหมครับ
ชัดไหมครับ ปู่ได้ยินไหมได้ยินเสียงเจี๊ยบไหม
อ๋อนี่อยู่แต่ว่าหลังคอยนิดนึง
โอ้มันมันอยู่พื้นที่โล่งครับปู่
อืม อืม
อยู่
อ๋อนี่อยู่ลูกอยู่อันข้างนอกคือกัน
ค่ะ อยู่ด้านนอก
ครับผม
อยู่ด้านนอก
เอ่ออยู่ประตู
เอาปูปิดประตูก่อน
เอ่ออยู่ประตูข้างนอก
อุ้ยเสียดายเนาะปูเนาะผู้ใหญ่ใจดีออกน้ำก้นตัวนั้นปู
หาจั่ว อยู่บ้าน อืม
ออกตามหลังเด้
แล้ว
ออกตามหลังอ่ะสามศูนย์สี่เด้
นั่นแหละเราลงคนยังวะเนาะ
ออกน้ำก้นทวนแบบนี้
โอ้สามศูนย์สี่ออกตามหลัง
ออก
ไปไปอยู่
ค่ะ
เดี๋ยวลงคนงวดเดียวเนาะ
ครับผม
ค่ะพี่หน่อย สวัสดีค่ะ
อืม
เสียดายอยู่ค่ะปู
วันนี้มีหน่อยก็เขาแล้ว
งวดนี้ครับหน่อยก็เก้าบ่ค่ะปู
โอ้
แม่นเอกบ่เตกอะเอาหน่อยๆก็ได้แขนแขนเลย
อืม
แขนแขนตีโอ
แขน้แขนเลยมีเลขสามตัว
อ่า
แต่ว่าก็ให้เป็นทั้งเขาเด้อ
ให้เป็นแนวทาง
เออผู้ใหญ่ใจดีก็โทรมาแล้วเมื่อเช้าเนี่ย
เพิ่นโทรมาแล้วบ่ค่ะปู
แม่นโทรมาแล้ว
ครับผม
โทรมาแล้วเรียบร้อย
โอ้ก็คัดให้
โอ้อาจารย์เนี่ยขอโทษได้ว่าเรียกบ่เข้าแล้ววะ
โอ้
อ้าวเรื่องอ่าก็มันเป็นธรรมดาสำหรับ
อ่า เป็นเรื่องธรรมดา
ของอาจารย์ก็บ่เข้ากันสำหรับ
อาจารย์ก็
ครับผม
ฝากคำขอโทษกันอีกที่เนี่ยเราว่าน่ะ
ค่ะปู
อืม
เลยลงไปให้แล้วก็แล้วนี่อ่าให้ตัวตัวบ่เนี่ย
ค่ะกำลังไลฟ์สดค่ะปูรับชมได้เลยค่ะ
อ๋อ อ่าขอโทษอีกที่ทุกคนทุกคนเด้อ
อืม ครับผม
อืมผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นฝากคำขอโทษว่าเลขมันบ่เข้าบ่นะ
อืม
อืมวันนี้ให้มาแล้ว
อรหันต์เนาะ
โทรมาแต่แต่อ่าแต่เช้าพุ่น
โอ้
อืม
แต่ว่าเพิ่นคำนวณเบิดขึ้นเลยบ่ค่ะปู
อืม
คือสิแม่นจั่งซั้นตัวเพิ่นโทรมาแต่เช้าพุ่น
คัดสรรให้เนาะครับปูเนาะ
อ่า
เสียเส้นเฮือนเนี่ย
นี่ว่าเพิ่นตันให้แล้วนะ
อืม
ค่ะ
ว่าเพิ่นว่าเอาเจมือเพิ่นว่าซั่นเด้
ชุดแก้มือนะคะ FC
ชุดแก้มือ
แม่น
ไม่แน่อาจจะกลับถ้าว่าผู้ได้ตามอาจจะเข้าอยู่เพราะว่าเพิ่นให้สามศูนย์สี่งวดที่แล้ว
อืม
งวดก่อนหน้านั้นนะคะ
อ่า อืม
เออแม่นอยู่งวดเดียวเนาะ
ค่ะ
ครับผม
แล้วงวดเมื่อกี้นี่เพิ่นก็ให้สามหกเจ็ดนะ อ่าหลุด
นั่นแหละ
ออกออกน้ำก้นออกสามศูนย์สี่พุ่นน่ะ
อ่า
ลงก่อนนะ
อื
หัวซักเนาะปู
ม
คิดว่าออกคนโทษนะ
อืม
เอาพิจารณาเอาเด้อ FC เด้อ
เป็นจีน่าบ่เด้อเพอเพิ่นให้มาแล้วเรียบร้อย
อืม ครับผม
เด็กอาจารย์เรียนหลวงปู่ก็บ่หลายดอกสามตัวหมดเลย
เอาสามตัว
ครับหลายตัวจังบ่ติด RFT เปลี่ยนเงินเอาอย่างแกนรถ
เอาแคนๆเนาะครับปูรอบนี้
เออตัวละสามบาทเลยนะ
อ่ะค่ะ อันนี้ปล่อยชุดแนวทางของปู่ก่อนนะคะ ปู่มาใหม่ ใช่ไหม
อ่า
เอาปู่มาใหม่ก่อนพี่น้อง
เออปล่อยพร้อมกันเลย อ่า วิ่งหก
อืม
เดี๋ยวนะคะ
วิ่งวิ่งหกครับ
อันนี้เป็นสูตรเด้อพี่น้องเด้อ
อ่า
ของปูมาไหม มาดูว่าครูจะปล่อยกี่คู่
ไปไปตามกูเนี่ย
โอ้สามคู่
คัดสุดๆ
ตามจุด
มีสามคู่พี่น้อง
อ่าสามคู่ปูมา
เนี่ยลองจับไปลองจับแบบนี้จับสองสามหมดเรื่อง
ครับผม
อืมมันสิลองจับแบบนี้มันจับเสียมันหลายตัวมันหกตัวมันหลายตัวตัว
อืม
อืมลองจับเป็นสิ่งสามชุดจับสองสามหมดเรื่อง
ครับผม
เออถ้ามันเข้าให้เขานะมันก็ถ้ามันมาแบบเขาโมโหแล้วเขาเริ่มเดียวก็ว่าเอาเดี๋ยวมันก็ออกใช่ไหม
ครับ
วันนี้จับแบบนี้เลยบัดนี้จับนี้นี่จะสามสามสามชุดกัน เออลองมึงเป็นมึงเอาพร้อมแล้วเตี๋ย
อ่าพร้อมแล้วค่ะปู
ครับผม
เอาวิ่งหก
อืม
วิ่งหกค่ะวิ่งหก
อ่าหกแปดหกแปด
จับคู่หกแปดเลยครับปู
แมน
เอาหกแปดพี่น้อง
อืม
ฟังว่าผิด
หกแปดวงวงไว้เด้อ
ครับผม
อ่าหกเก้า
อื
หกแปดหกเก้า
ม
หกศูนย์
หกศูนย์
ครับผม
เนี่ยมีมีสามชุดตอนนี้
อืม
บ่บ่จับหลายงวดนี่
ครับ
เอาตอนนี้เบิ่งก่อนจับสองสามงวดทำนะเขาว่าจับมันก็ออกนี่มันลักออกไหมคนนี้ไม่ได้จับในหน่อยๆมามันลอยมาอีกแล้วอ้าวมันอีกได้ว่าอ่าบัดนี้เลขผู้ใหญ่ใจดีแล้ว
ครับผม
เอ้าของปูไม่ซ้ำนี่บ่
แม่นมีทำนี่เอ้ย
อืม
สามตัวสามตัว
ชุดสามตัวเนี่ยเอาชุดสามตัว
สองชุด โอ้ลืมลืมลืม
ค่ะ
อ่าสามตัวสองชุด
อ่า
อ่าหาที่หก
ห้าสี่หก
อืม
ห้าสี่หกค่ะปู
หกสองห้า
หกสองห้า
วงวงไว้หกสองห้า
เดี๋ยวนะ
อืม
โอ้อันจับคู่นี่ปูให้ว่องอันไหนก่อนค่ะ เลขสองตัว
เอ่ อเลขสามตัว
อืม
เลขสามตัวสองตัว
ค่ะสองตัว
เอ่อหกหกแปด
โอ้เพิ่นในวงหกแปด
สองตัวเน้นหกแปดพี่น้อง
อ๋อพี่น้องหกแปดสาม
ตอนนี้เลขสามตัวก็วงไว้หกสองห้า
ค่ะ หกสองห้าอ๋อ
อ่า
เนี่ยวงไว้เลย
อืม
นี่คงไทยก็ที่มาจะบอกให้
ครับผม
บัดนี้ของผู้ใหญ่ใจดี
อ้าวผู้ใหญ่ใจดี
อ่าผู้ใหญ่ใจดีแล้ว
ผู้ใดที่ติดตามอยู่ จะแตกน้ำกลอีกว่าพี่น้อง
อืม
เนี่ย ถ้าถ้ามันเราก็จะใครจับน้ำก้นก็ได้ไหม
ครับผม
อืมไอ้พวกนี้ว่าเขาก็จับน้ำก้นนี่ก็ได้
อืม
อยากให้มันเข่าเนาะ
อืม
ได้ยินชัดดีป่ะนี่
ครับผม อันนี้ปู่มาใหม่
อ้าวสี่เจ็ดแปด
อืม
สี่เจ็ดแปด
แมน
สี่เจ็ดแปดพี่น้อง เพิ่นจะให้สามตัวชุดหนึ่งก็สองตัวชุดหนึ่ง
สาม
อืม อันนี้ของปู่มาใหม่ครับ
เอ่อบัดนี้เลขสองตัวนี่กะหกแปด
หกแปดโอ้ชนกันกับสูตรปูตัวนี้
หืม
เอาอีกแล้ว
เอาอีกแล้วตัวนี้ชนกันอีกแล้วชนกันอีกแล้ว
เพิ่นกันอีกแล้ว มันก็เพิ่นกันบอก
โอ้
ชนกันบ่
เออเพิ่นเพิ่นบอก
อ่า ของปู่มาใหม่กับผู้ใหญ่ใจดี
เออเมื่อ
ปะทะกันแล้วพี่น้อง
เออชนกันไม่ออกแต่ปูว่าห่วย
อืม
เพิ่นหันเพิ่นบอกคนนี้จะเสือกบอกแล้วบ่เนี่ย
แต่
อ่า
อะลองลองเบิ่งเด้อเอที่เด้อฮะมันออกบ่เนี่ย มันส้นกันจังนึงเหรอฮะที่เนี่ยมันไปออกแบบตัวกลับ
ครับ
ก็วงไว้ให้เก้าเลขสองตัวเนี่ยของผู้ใหญ่ใจดีเนี่ย
อืม ครับ
เอ่อวงไว้ที่หกแปดคือกันคือเก่า
โอ้หกแปดชนกันพี่น้อง
ทนกันอีกนะโตกับทนกันเลยเด้อปะเนี่ย
อืม อืม
บ่อยากให้ FT อ่าลงทุนหลายเอาหน่อยๆแขนๆเทบ่เทกันก็สิได้เองสินะก็ถึงบ่ได้เสียหลายเห็นบ่ล่ะ
อ่า ครับ มา
ก็สิบ่ได้เสียเงินหลายเพราะว่าเลขหลายโตมันก็สิลงทุนหลายโตจังซี่นะ
ครับผม
เอาบ่ถึกมามันก็เออมันก็สิหนักไปอีกจังซี่นะ
อืม
เอาน้อยๆแขนๆนี่มันจังไดลงทุนมาหลาย
อ่าพ่อได้ฟังเนาะปูเนาะแต่ว่าเลขตรงกันตัวเดียวกัน
แม่นพอได้ น้ำปลา เอามาหกหนึ่งก็เอามาหกศูนย์ก็เอาหนึ่งไตก็ได้เด้อ
อืม
อันใดก็ครับปู
เอามาถ้าผมมากันหกศูนย์เอาหกหนึ่งไตก็ได้
โอ้ตัวกันตัวกัน
เออตัวกัน
อ่า
บัดนี้อันเลขวิ่งเนี่ยคันว่ามาหกเก้าเก้าใส่ก็ได้
อืม
เอามานำกันเด้เนาะจังไดหาปีนทองว่า
อืม ครับผม อืม
ก็ฟังไปเป็นแนวทางเนาะ
ครับ
เป็นจั่งใดก็มันก็ธรรมดา
อืม
มีเข้ามีหลุด
อืม
สำหรับลางคนก็เข้าก็หลุดคือกันละงวดนี้ก็ได้
อ่า อืมเอาเนาะ
ให้ว่าครบแล้วบ่ค่ะปู่สำหรับ
อันนี้ผู้ใหญ่
ชุดต่องวด
เออครบแล้วแต่ว่าคงไทยก็สิมาตัดโตทั้งหน้าไว้สักคู่หนึ่งเพิ่นว่าจั่งซั้นเดะ
ใจดีครับผมเนาะ ขอให้เฮงๆปังๆครับ
อันใดก็ครับปู่
คงคนไทยเพิ่นจึงโทรมาตัดออกสักหางหนึ่ง
โอ
เลขสามตั้ว
โอ้
ถ้าผู้ใดงบหน่อยก็ถือรออีกโค้งสุดท้าย
แม่น
อืม
อืมผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ใจดี
บ่แน่เด้อาจจะกลับมาแตกเพราะว่าหกเก้าศูนย์นี่ก็แตก
อืม
ว่า
ตรงๆ
อืม
แล้วก็มาเข้า
เพราะว่า
อ่าสองสี่สี่สอง
แม่นเพราะว่ามัน
อืม
มันมันหลุดแล้วนะที่เข้าเนาะแม่นบ่
ครับผม
อ่า
มันบ่หันก็ต้นก่อนแล้วก็มันหลุดทีหนึ่งเด้หลุดสองเที่ยวมันมามาเข้า
อื
เข้าอั่นหกเก้าศูนย์เด้หลุดเที่ยหนึ่งเด้หลุดเที่ยหนึ่งเด้อล่ะ
ม ครับผม
อืม
มันก็มาเข้าอีกเด้
อ่าอันนี้ของผู้ใหญ่ใจดีครับผมเนาะแคปหน้าจอได้อพี่น้องเด้อ
เข้าสองงวด หลุด งวดนี้อาจจะ เข้าก็ได้
ไม่แน่งวดนี้ เพราะว่าสูตรสองสูตรตรงกัน
เพราะว่าตามทางมันก็ มันเคยเป็นจั่งซั้นเด้
อืม
เนาะ
อืม